เช้านี้มานั่งเฝ้าต่อหางของแม่ยายหมานตั้งแต่เช้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะมีคนถามเข้ามาแวว่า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 ใดคะอันช่วงนี้ก็บ่ค่อยเห็นเขามาเยี่ยมแม่ยายหมานโอ้ยก็ช่วงนี้ก็ออกพรรษามันก็มีบุญมีงานเนาะยายเนาะก็ไปหากินทางอื่นบ้างเกิดมาเป็นลูกสาวแม่ยายหมานไปหากินทางใดก็หมานหมดเนาะค่ะเนาะแม่ยายหมานก็กำลังคั่วข้าวคั่วโปงเร่งโปงเร่งมาลงโปงเปงอยู่พวน่ะมีเผาหมากดินฟ้าพร้อมคุณแม่วันนี้คุณแม่จะทำเมนูอะไรคะคุณแม่กำลังถืนสกกระเบียตำหมากพริกอยู่เอ๊ะหรือว่าวันนี้จะทำเมนูสามัญประจำบ้าน
ไปชมกันเลย
เห็นปลาดุกย่างนอนเอเล่เรียงกันอยู่สามตัวไม่บอกคงจะรู้ว่าวันนี้แม่ยายหมานจะทำเมนูอะไรเอาปลาดุกย่างมารูดปืนรูดปืนหลอกคาบออกเอาแตะสีเนาะค่ะเนาะถึงแม้ว่าแม่ยายหมานจะทำเมนูสามัญประจำบ้านบ่อยแค่ไหนแต่สูตรไม่เคยซ้ำเลยนะยายเอาหัวสิงไข่กับคาจีหอมๆมาซอยไปตอนหน่อยๆตะปอแต่แปะติปิติปีตุปูติปีฝักโปกโปกมาลกโปกเปกทุกอย่างร่วมกันให้มันมุนอุยปุยเนาะค่ะเนาะรอบนี้แม่ยายหมานไม่ได้ตำพริกลาบแยกต่างหากนะยายแต่จะฟักรวมกันเลยวายวันนี้ไม่ปิ้งปลาดุกหอมๆพร้อมก็แห่มไปแต่แสบแต่ยายปลาดุกเนี่ยแม่ยายหมานกับปิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าพุนละตะวันแล้วเอามาอุ่นให้มันห่อนมันจังสิแซ่บอากาศเย็นๆแบบนี้ได้กินปิ้งปลากับข้าวห่อนก็สิอุ่นท้องนะยายเนาะหมากลิ้นฟ้าเผาของแม่ยายหมานก็ดำขี้หมีแล้วคีบออกไปแช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้ให้มันเย็นก่อนนะขนอยจะมาลอกคราบอันดำๆออกให้มันเกลี่ยงคลอนตักน้ำเทจวกเทจวกอาบให้น้องจนผิวพรรณน้องใสอองตองแงกมาทางนี้แม่ยายหมานก็กำลังยืนค้ำเสาทำพิธีตั้งหม้ออยู่มือนี้นักแสดงอาวุโสประจำช่องขอทรงตัวไม่ค่อยอยู่ก็เลยได้ยืนค้ำเสาเนาะค่ะเนาะหยอดน้ำฝนลงไปจากอเจาะหนึ่งขัวบึบบับบึบบับมาเลยปืบปับมาละปะแปะปีนไปปีนมาจอปลาดุกสุกเอามายีบัวกับเมซี่ใช้หนาหอมมาซะมาตอนหน่อยๆต่อแต่ตูตีอีแม่ยายหมานบอกว่าให้บุคั่วคั่วเข้าไปในสวนไปเก็บน้องลูกนาวให้ลาวหน่อยก็เลยเด็ดมาสองหน่วยเนาะค่ะเนาะหยอดเกียร์ขึ้นมาเอาสมอลงไปจากอเจาะหนึ่งบีบจวกน้ำปลาลงไปเพิ่มความเอ็มจากจวกสองจวกซีซีผงชูลงไปจากสามเม็ดมีท้อนตามสไตล์แม่ยายหมานใส่แม่ยายบัวกับเมซี่ใช้หนาซอยหอมแต่ซะนางทวนทวนลงไป บีบจวกน้ำน้องลูกนาวลงไปเพิ่มความส้มเคี้ยวจากสามเปียงแม่ยายหมานจะใส่ลงไปแค่นี้ก่อนเพราะพญายแสนไม่ชอบรสชาติส้มเคี้ยวเพิ่มความเผ็ดซีซาสวดซาโดยบุกพริกป่นเอาข้าวขวไปใส่แต่ย้ายให้เป็นไส้แล้วอ๋อแม่ยายหมานแล้วใส่แล้วแต่ว่าขอทายประทานได้ยายเด้อคนมาเลยปืบปับมาละปับแปะปับแปะปับแปะปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเอาส่วนบึบขึ้นมาซีเมื่อบัดที่นี่ย้ายไปจะไหนย้ายเมื่อนี่เทคเดียวผ่านมานี่ย้ายแม่ยายหมานก็จะแบ่งตักใส่ถ้วยน้องออจอให้ทายาทเชิญสวบก่อนเพราะว่าอันนี้ไม่เผ็ดมากส่วนของผู้ใหญ่แม่ยายหมานก็จะสาดพริกป่นกับข้าวหอมลงไปอีกเนาะค่ะเนาะรสชาติก็ยังไม่ส้มแค้วพอแม่ยายหมานก็เลยจะบีบน้องลูกนาวลงไปอีกสองเปียงบีบจวกน้ำน้องลูกนาวลงไปส่วนเปียกก็โยนทิ้งกับป่ากล้วยเหมือนเดิมนั่นแหละยายคนตัวตาตัวตามาดูตัวตากวดกาดกวดกาดปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแม่ยายหมานชิมดูแล้วบอกว่ามันยังไม่เอ็มพอก็เลยบีบจวกน้ำปลาลงไปอีกหนึ่งจวกคนโปงเรงโปงเรงมาลงโปงเปงปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันส่วนบึบส่วนบึบตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยส่วนหมากลิ้นฟ้าเผาก็จะมาซอยเป็นตอนคลูคิรีคโลคิเลพอดีสวยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าลาบปลาดุกหอมแบบแคนอันตันสวบคู่กับหมากลิ้นฟ้าเผาแล้วก็ผักต่างๆและต่างๆนานาชนิดแล้วก็มีปิ้งปลาดุกแฮมๆปิ้งปลาทูแล้วก็หมูทอดที่เหลือจากเมื่อวานด้วยนะยายแล้วทำประธานมานั่งหัวเหลี่ยมมงมงรอทำพิธีเปิดงานขนาดนี้จะรออะไรอีกล่ะไปกินกันเลยเชิญสู้ ได้เลิกงามยามดีผีไม่ได้บอกแล้วเชิญตัดริบบิ้นได้เลยค่ะท่านประธา นพวนน่ะท่านประธานเราก็เทิงกินทั้งเคิกไปโสเลกับผู้อื่นท่านประธานได้โปรดทำพิธีเปิดงานให้ก่อนค่ะอย่าเพิ่งแยกไปโสเลคนอื่นเขารอซัวพวนน่ะท่านประธานแล้วก็คุยเอาคุยเอาแล้วก็กินแสบกินนัวคือเก่านั่นแหละยายแยกมาทางนี้องค์สายหน่อยก็ไปได้ของเล่นมาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะปานสติกอะไรฮอนๆคุยลาปลาดุกไม่ใช่หมานสวบคุยกับบักดินฟ้าเผาซะแล้วมันเข้ากันเข้ากันปลาดุกอย่างหอมๆกับกรอบนอกนุ่มในมันโซนัวมากเลยล่ะลาบปลาดุกกินกับหมากดินฟ้าเผาขมอำลำอำลำจากน้อยมันคือที่สุดของที่สุดเนาะยายน้องมุเจ้าวาบอแนวกินเช้านี้ก็มีแน่นเอียดยาวเหยียดให้เลือกสรรเหมือนเดิมจักสิเลือกสวบอย่างแน่ครัวลาบงัวก็มีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าลูกคุณหนูตัวถึงไม่สวบงัวขอข้ามก่อนก็แล้วกันช่วงนี้ก็ลมพัดวีวีอากาศเย็นดีดีใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะถึงแม้ว่าจะเป็นโสดอยู่คนเดียวก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่าได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันกับครอบครัวก็รู้สึกอบอุ่นใจฟูองโลองโลงแล้ว